ความคืบหน้าของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าจะคาดว่าจะเปิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับก็มาพาทุกท่านนะครับมาดูความคืบหน้าของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าจังหวัดบึงกาฬที่นี่นะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับบริเวณด้านหลังของผมนะครับคาดว่าจะเปิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่มาดูแล้วนะครับก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับน่าจะเป็นพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับน่าจะเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับที่นี่นะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าจังหวัดบึงกาฬนะครับตรงนี้นะครับสะพานนี้นะครับแต่ละช่วงแต่ละช่วงของสะพานบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดของตอหม้อสะพานนะครับก็จะประมาณสี่เสานะครับที่ไฮไลท์ที่สำคัญอยู่ที่สี่เสาตรงนี้นะครับอยู่ที่ตรงบริเวณกลางน้ำโขงนะครับส่วนอีกสองเสาด้านข้างจะเป็นหกเสานะครับคาดว่าน่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็จะเป็นการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าจังหวัดบึงกาฬอย่างเป็นทางการนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาเล่าให้กับทุกท่านฟังนะครับว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวความคืบหน้าเป็นยังไงนะครับวันนี้สวัสดีครับ